กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ อยู่ที่อำเภอห้วยผึ้งนะครับ มีรถเข้าใหม่อีก สามคันนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับคันไหนเข้ามาบ้างนะครับ เนี่ยอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะอยู่นู่นนู่น อยู่นู่นครับผม มีเข้าใหม่มีคันนี้นะฮะแล้วก็คันนี้ แล้วก็คันนี้ครับ นี่ฮะ datsun สี่ขอหาทะเบียนเล่มไม่เจอเครื่องพันสาม เก่าเก็บโอ้โห สามคันนี้ผมไม่ได้ไปดูสักคันเลยนะ สามคันนี้นะเป็นรถโดยสารเก่านะตัวนี้ นะฮะโดยสารก็เป็นสี่ขอของของมันเลย นะครับนี่เขาก็เอา โครงหลังคามาให้ด้วยคันนี้ ก็รถที่จะไปจอดข้างหน้าก็เอามาไว้นี่แล้วนะสามห่วง สามห่วงกับ นะฮะเป็นสามห่วงกับ เอ็น วี นะฮะ เอ็ม วี แคปใหญ่ ก็เอาเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มี มีมี datsun นะครับ เค บี แล้วก็หนุนรถเก๋งอีกคันหนึ่งอยู่ข้างใน นะฮะแล้วก็มีอันนี้ครับของโบราณ อะไรล่ะเขาเรียกอะไรล่ะ ฟอร์ด ฟอร์ดโคเรียนะครับ นี่นิสสันอันนี้คือรื้ออะไรหมดเลยนะ ใครหาอยู่นะครับ เนี่ยใครใช้รถรุ่นไหนบ้างก็ เม้นแล้วก็มาดูได้ครับนะฮะที่อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับยางขอบสิบห้าเลย ใครเอาไปหา <coughs> ไปทำสาลี่นะหกน็อตนะฮะ เป็นหกน็อตนะครับนี่อันนี้ก็หกน็อตยางแบนหมดแล้วครับ <laughs> เค บี เครื่องสองพันสอง อันนี้เครื่องดัตสันนะฮะ เครื่องนิสสันสองสามสองสองสามสองสองไม่แน่ใจตัวนี้นะฮะ ใครหาอยู่ นะก็รื้อนะฮะ เอ็น วี นะฮะตัวนี้ก็มีทะเบียนนะ มีทะเบียนมีแคปใหญ่มีแคลิบอยด้วยนะครับ มีแคลิบอย ก็สภาพก็รื้ออะไรทุกอย่างนะครับ นี่ครับคันนี้ก็เข้ามาใหม่ นะฮะเป็นมาย่องเปล่าคันนี้ โอ้โหสภาพ มีมีมาแค่นี้นะ คันนี้นะครับขับมาส่งเขาขับมาส่ง นะฮะมีมีไม้คานสองตัวด้วย โอ้โหมีกันโคลงด้วยเนี่ยแต่ก่อนน่าจะมีอันนี้เหล็กกันโคลงเลยเนี่ย กันสะบัดโอ้โหรุ่นนี้ กันสะบัดด้วยนะฮะ แล้วก็เสริมคานตรงนี้มาด้วยนี่ อันนี้เขาว่าจะปั้นนะฮะจะปั้นมานี่ก็เลย ยกเลิกนะครับ ยกเลิกโปรเจกต์นี่โหยลำโพงครับลำโพง ใครหาลำโพงอยู่ แน่นหนาเลย นะฮะ เป็นห้าขอตัวนี้นะฮะ ดู ถังน้ำมัน หนึ่งสาม เฮ้ย ไม่ใช่นี่ <laughs> หนึ่งสามสัตว์ดีเซลนี่ครับมันต้องดูทางนี้นะฮะ ดีเซลนี่โตโยต้าโลโก้สมัยก่อน นะฮะ โลโก้สมัยก่อน มันต้องดูอย่างนี้นะฮะ รถขับมานะครับคันนี้ มา เดี๋ยวมาดูก่อน คันนี้ เขาว่าเครื่องดีเลยนะ ไม่มีไอเลยตัวนี้นะครับ ไม่มีไอเลย ดูแต่สภาพ โอ้โห ขับมา เครื่องหรือครับ เป็นห้าน็อตนะ โตโยต้าจะห้าน็อต ไม่คานสองตัวเลยนะ ไม่คานสองตัวเลย ตรงเตงยาวด้วยนะครับ ตรงเตงก็ถอดนะครับ ใครอยากได้ ตรงเตง นี่ครับ เครื่องยนต์ ไม่มีแบตครับ เครื่องยนต์ หนึ่ง แอล Toyota หนึ่ง แอล ครับ เอาไปปั่นน้ำปั่นอะไรครับพวกนี้ สูบน้ำสูบอะไร เครื่องพวกนี้นะ นี่ฮะ เครื่องแบบ เดิมๆก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าล้างออกก็สะอาดหน่อยครับ สะอาดตาหน่อยนะฮะ แต่ภายในมันล้างไม่ได้ครับ ต้องเอาน้ำยาอะไรมาล้างนะฮะ หมากระโดดป่ะเขาเรียกนะครับ มา เดี๋ยวมาดูdatsunตัวนี้เก่าเก็บ นะครับ เก่าเก็บจริงๆเลย แบบ คึกเลยนะฮะ datsun พันสาม เนี่ย มีหูช้างด้วย สีขอด้วยนะ ตัวนี้เป็นกระบะกับ กระบะกับหัวเก๋งคนละแบบเลย นี่เปิดไม่ได้ครับ ลากมายางแตกเลย เก่าเก็บกึกเลย นี่ครับ กระทะเอาเนี่ย ไปชุบโครเมียมใหม่สวยเลยนะเนี่ย ตัวนี้ หายากนะเนี่ย รุ่นนี้ ห้าน็อต เก่าเก็บ แต่กระบะก็พอได้นะเนี่ย โอ้โห พอได้ไหมผุหมดแล้ว <laughs> พอได้ เหล็ก ดีนะเนี่ย ตรงนี้ เหล็กดีเหล็กดี เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะเปลี่ยนเป็น เครื่องยนต์อีซูเลยนะ ขายไปสัน ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหปะเออ ป้ายทะเบียนสมัยเก่าปะเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่มั้ง บค หนึ่งอะไรเนี่ย เพราะมันเป็นสังกะสี ฮะ ไป ไปยัง สิบาทมือไปเลย โอ้ใส่ลวดมันเอาตัวนี้ไม่ประมาณ
เจ้าสามหำ
เก่าเก็บโอ้โห อืมแมน
ปีสามเรือไปเก่า
โอ้ยังมีแบต ยังมีแบตเตอรี่มาให้ด้วยครับ อันนี้ก็แปลงมาแล้วนี่
ก็ส่งใหม่ๆ
มันบวมแล้ว
เบนซินเนาะ
ดีเซล เครื่องจิมนี่ อีซู มันเปลี่ยนมาแล้ว
ยังอีซูเดิน
อืมน่าจะหลวมอยู่แล้วนี่เครื่อง
ยังอีซู
โอ้เดิมๆนะครับ ยังมีแผ่นเพจ อันนี้ยังมีอยู่ เพจ โอ้รุ่นไม่ล็อกไว้เลย ตีไม่ล็อกเอาเลย
ตอนนั้นอยู่
เดิมๆ หัวนี่เดิมๆเลยเนี่ยสีเดิมๆเลยนี่ โรงงานเลย กันชนดู กันชนชุบมาอย่างงามอยู่ ยังสวยอยู่เลยนะสีนะแต่อันนี้มันน่าจะชนมาหัก ฮะ
เรื่อง
อันนี้น่าจะเป็น คอกโดยสาร พวงมาลัย โอ้เบาะ ให้บอกนะเบาะเดิมๆมาแยกที่ชิ้นส่วนครับมาฮะ นี่คอนโซลก็ยังเออคอนโซลยังไม่แตกนะนี่ตัวพลาสติกนี่ ยังดีๆอยู่นี่ใครหาอยู่นี่ กับพวงมาลัยเนี่ย พวงมาลัยก็หุ้มยังดีอยู่นี่นี่นี่ยังดีอยู่ครับ ยังไม่แตกไม่ร่อนนะ แต่ตรงนี้เริ่มแตกนะตรงนี้กรอบ นะครับ รื้อครับนะฮะ รื้อโอ้โหยางแตก <laughs> ลากมาเลยเขา เขาไม่รู้ว่าแตกตอนไหนเขาอะ อันนี้มีครบทั้งสี่วงเนี่ยที่ขอบครับ ขายเหมือนกันนะฮะ หรืออยากได้พร้อมกระทะก็มาเอาครับห้าน็อตนะตัวนี้เป็นห้าน็อต สีเดิมๆนะครับเดิมบาง ดัดสัน เดิมบางจริงๆเลย อันนี้ก็เดิมเดิมอยู่ <laughs> อันนี้ก็บางๆ หัว แต่อันนี้น่าจะทำมาแล้วบ้างนะประตู มีสีโปะมา มา ตู้สีข้าวนะครับ ใครอยากได้ก็มาดูครับ แต่ผมว่ามันไม่น่าใช้หรอก มันต้องไปซ่อมเยอะ เดี๋ยวตัด ตู้ออกแล้วก็เหลือแต่ตัวนี้ไปทำสาลี่ลากนะครับ คือรถไถ นะยกแพตัวนี้ออกไปแล้วก็ทำคอกขึ้นมานะครับ มา มาดูตัวนี้ครับ โตโยต้า โตโยต้าอะไรเขาเรียกรุ่นอะไรล่ะเนี่ยตัวนี้ นะฮะ แต่ได้แม็กนะ ผมซื้อ ได้แม็กมา สี่วงเลยนะ มีครบทั้งสี่วงเลยนะ ตัวนี้แม็กขอบ ขอบขอบ ขอบสิบห้านะครับ แม็กขอบสิบห้า น่าจะมีภาษี เอ้ย น่าจะมีเล่มอยู่นะตัวนี้ เขาว่าเอาแบตมาใส่สตาร์ทติดเลยเจ้าของ แต่ผมยังไม่ได้ลองเลย ภาษีขาดหกสองมั้งครับ เดี๋ยวมาดู กันนะฮะ โอ้ น่าจะโอนไม่ได้แล้วครับ ว่าป้ายกรุงเทพนี่ โอ้ ยางก็ยังดีอยู่นะ สี่เส้นเลย ยางของดันล็อก นะข้างหน้า ด้านคู่หน้าดันล็อก ข้างหลังมิกซีด โคโรนา นะฮะ แต่แม็กซิสเนี่ยดีกว่าข้างหน้าอยู่ เบาะก็มายีมือหมุน เครื่องเสียงไม่มี มีแต่ยัน ทำไมมันสูงสูงโยงๆหน่อยท้าย นี่ติดแก๊สด้วยมั้งเนี่ย เกียร์ธรรมดา โอ้มีที่ชาร์จด้วยครับนะ ที่ชาร์จรุ่นเก่าเลย เบรกมือมี มีเทป โอ้คอนโซลยัง เอ้ยเรือนไม้ยังสวยอยู่เลยนะ นะฮะ มีผ้ายัน โอ้พวงมาลัยซิ่งครับเนี่ยพวงมาลัยซิ่งเล็กๆ ใครหาอยู่ พวงมาลัยซิ่ง เปิดฝากระโปรงดูเครื่องดิเป็นเครื่องตัวไหน สี่ เอ ห้า เอ สี่ เอ ห้า เอ ก็ คนก็นิยมเล่นอยู่นะ แขกเขามาซื้ออยู่ครับ เครื่อง เครื่องอะไร สิบหกวาล์ว เครื่องรถนี้เขาน่าจะไม่ได้เล่นนะเครื่องรถนี้ ตัวนี้ไม่เห็นหม้อต้มแก๊สเลยน่าจะเป็นน้ำมันล้วนนะครับ เขาว่าขี่ได้นะ เครื่องตัวไหนไม่รู้ เป็นสามอะไรสักอย่างเลยครับ รหัสมัน มาแยกทุกชิ้นส่วน นะฮะรถ แต่หนักดีอยู่นี่ ที เอ หนึ่งห้าหนึ่ง แปลงมาใส่เพื่อเครื่องตัวนี้นะครับมันเต็มอึบอย่างเงี้ย แต่ น่าจะไม่แปลงหรอกมั้งเพราะว่ามัน ยังตำแหน่งเดิมอยู่ นะฮะ เอาใครหาอะไรตัวไหน ก็ลองมาดูนะฮะ สำหรับรถ เก๋งรถเล็ก นะก็มีพอ ประมาณนะฮะก็เดิมๆ มีไม่เยอะครับ datsun นี่เก่าเก็บจริงๆเดิมๆบางๆ <laughs> นี่ datsun เอาครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ นะฮะกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับ ฝากไว้ด้วยครับที่ ตรงนู้นก็มีนะ นะฮะไฟหาอะไรอยู่ ก็ลองมาดูครับที่ห้วยผึ้ง